ขนมค่ะขนม
ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละยี่สิบบาทจ้า เอากี่ชิ้นคะ
เอาสองชิ้นครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
คุณขอบคุณนะคะ
โอ้ขนมน่ากินจังเลยครับพี่พี่ขายชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละยี่สิบจ้า เอากี่ชิ้นดีจ้า
ถ้างั้นผมขอกินขนมพี่ของพี่ก่อนได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้สิ ของซื้อของขายจะมาขอกินฟรีได้ยังไง
ตอนนี้เงินของผมมีไม่พอครับถ้าผมมีเงินแล้วผมถึงจะเอามาจ่ายให้พี่ทีหลังได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ของซื้อของขาย
น้องๆ มานี่มา
ครับพี่
อ่ะพี่ให้
โอ้ ขอบคุณครับพี่ ว่าแต่ ขนมของพี่ ขายชิ้นละเท่าไหร่เหรอครับ
ยี่สิบบาทจ้ะ
ทำไมของพี่ขายก็เท่ากับร้านข้างๆนะครับ ทำไมถึง ทำไมถึงขายไม่ดีเท่าร้านข้างๆล่ะครับ
อ๋อ สงสัยขนมเขาอร่อยกว่าร้านพี่มั้ง
ไม่จริงเหรอครับพี่ อืม อร่อยมากเลยครับพี่
อืม อร่อยก็เอาไปอีกนะ พี่ให้
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่
กินเยอะๆเลย
ครับพี่แล้วถ้าผมมีเงินผมจะเอามาจ่ายให้พี่นะครับ
จ้า ไม่เป็นไรเนาะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ พี่ครับพี่ครับ พี่ทำกระเป๋าเงินหล่นครับ
เอาขอบคุณมากครับน้อง อ่ะเดี๋ยวพี่ให้กินขนม อ่ะ
โอ้มันเยอะเกินไปครับผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับพี่
เอาทำไมอ่ะน้อง
จะจะเป็นอะไรไหมครับถ้าผมขอพี่แค่หกสิบบาท
เอ๊ะแปลกจังพี่ให้ร้อยหนึ่งทำไมขอแค่หกสิบบาท
พอดีว่าผมเป็นคนต่างจังหวัด เข้ามาหางานในเมืองหลวง ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทแต่ผมมี เจ้าเจ้าของร้านค้าใจดีคนหนึ่ง ให้เขาให้ขนมผมมาครับมูลค่าหกสิบบาทผมจะเอาเงินหกสิบบาทของพี่ไปจ่ายให้ค่าขนมครับ
เอ๊ะแปลกจังคนนี้ซื่อสัตย์ดี งั้นน้องมาทำงานกับพี่ น้องขับรถเป็นไหม
เป็นครับพี่งานอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ให้น้องเป็นคนขับรถ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
โอเค
สอง
ร้านนี้เลยครับบอส
อืม
เจ๊ครับขนมขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
อ่าชิ้นละยี่สิบค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขนมร้านเจ๊หมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนมาเหมาไปหมดแล้วค่ะ
ยังไงต่อครับบอส
เราไปดูร้านนู้นดีกว่า
เจ๊ครับขนมขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
บอส งั้นให้ร้านนี้ส่งให้เราตลอดหนึ่งปีดีไหมครับบอส
ก็ดีนะ
ไม่ได้นะ ขนมร้านฉันทั้งอร่อย พวกคุณยังไม่เคยชิมเลยทำไมถึงตัดสินอย่างนี้ล่ะ
คือมีคนแนะนำผมมาครับ ว่าร้านนี้อร่อย
พี่จำผมได้ไหมครับ
อ๋อ น้องคนนั้นนี่นา
นี่ครับเงินค่าขนมของพี่ที่ผมติดไว้
ไม่เป็นไร พี่ไม่เอา
รับไว้เถอะครับพี่
อ๋อ รับก็รับ
ส่วนขนมของพี่ ผมไม่รู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กินมันเลย